สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง เก็บเห็ดคือเก่าครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันได้พี่น้อง มื้อนี้มาแต่ตี 4 คือเก่าพี่น้อง ทีมงานบ่าวฟรีสไตล์ แล้วก็ต่อฟรีสไตล์ ไปทางไหนล่ะบุ พี่น้อง ระโงกขาวสวยๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดระโงกพี่น้องนี่ สวยงามครับพี่น้อง เก็บครับ
อ๋อครับ เจออีกแล้วครับ เห็ดระโงกขาวนะครับ เห็ดระโงกขาว เก็บครับ ไปลุ้นมาชมไหม
เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง สามสี่ดอก นี่พี่น้อง เปิดไฟกัน
ได้เห็ดหยัง
เห็ดระโงกครับ
ตัวใหญ่เลยวะ
นี่ระโงกเหลือง
ถึงนี่แหละ
จักสิว่าเห็ดหยังเหรอ ย่างไปอยู่บ่พอ
พ้อหยังก็เอาเห็ดนั่นเนาะใหญ่เนาะ
ฮะ
พ้อเห็ดหยังก็เอาเห็ดนั่นติ
เออ ย่างแค่ว่าออกป่าเหรอ เมื่อย
ระโงกเหลืองพี่น้อง มันหมานแล้ว มันหมานแล้ว แจ้งแล้วพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้ว เอา ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง แม่น นี่ครับพี่น้อง ระโงกขาว ฮะ แม่น นี่พี่น้อง พ่อหลานก็มาเก็บนำกันนี่น้อง พุ่น ไปทางพุ่นเลย ไปพี่น้อง ลุ้นต่อครับ นี่ดอกนี้พี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง เช้าแล้วครับ ลุ้นต่อนำกันเด้อพี่น้อง นี่ ดอกงามๆเลย เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ป่าเห็ดระโงกขาว แต่ก็ออกห่างๆนั่นแหละช่วงนี้พี่น้อง สองสามมื้อมาคนหลาย คนก็ฮู้เขาก็พากันแห่มาพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับ ว่าสิได้เห็ดระโงกอีกบ่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ระโงกขาวงามๆเลย ดอกสวยๆเลยว่ะพี่น้อง นี่ครับ ได้บ่ทันหลายปานใดพี่น้องนี่ ไปต่อพี่น้อง พี่น้อง เฮาเข้าป่าเห็ดปวกขี้เถ้าแล้วครับ ยากแท้ เห็ดปวกขี้เถ้าพี่น้อง กระสีประมาณนี้ครับ นี่ จะมีคุยคุยขี้เถ้านำ พอได้อยู่พี่น้อง เห็ดรวมๆส่วนมากเป็นเห็ดระโงกขาวครับเดี๋ยวจะไปดงเห็ดระโงกขาวต่อ ไปครับนี่พี่น้อง ดอกเป็นไงเลยพี่น้อง เห็ดเขาไข่หรือว่าเห็ดตะไคร่ภาษาไทยนะพี่น้องเห็ดไข่ นี่อู้ดอกเป็นไงเลยพี่น้อง ดอกนี้งามครับพี่น้อง ไปครับ นี่พี่น้องอีกดอกนึงอยู่ไกลกันเลยเห็ดเขาไข่กันพี่น้อง นี่โอ้ ดอกไงแห้งพี่น้องนี่ เกือบซ้ำกำปั้นนี่พี่น้องมึง บ่เถาพี่น้องดอกนี้บ่เถายังแข็งอยู่พี่น้อง ไปครับเห็นเขาไข่มัน เอาละ พ่อแม่พี่น้อง การเก็บเห็ดของห้องก็ สิ้นสุดลงแล้วพี่น้องก็ได้เห็ดหลายเติบอยู่ เห็ดละโงกพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดกันจังหน่อยพี่น้องมา นี่ครับพี่น้องเห็ดละโงกขาว เห็ดเขาไข่ดอกไงสองดอกแล้วก็เห็ดผึ่ง เอาละพี่น้อง มือนี้ก็ เก็บรอยดีเนาะพี่น้องได้เห็ดคุณ เอาย่างไปทำบุญกันเบิดละ สำหรับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลนะพี่น้องหากินตามฤดูกาลเนาะเก็บเห็ด ช่วงนี้เก็บเห็ดครับ ว่างจากเวียกจากการจากงานก็มาหาเก็บเห็ดหาอยู่หากิน เอาละพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้อง กำลังใจกันเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอา คอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องสำหรับเช้านี้เนาะ ทีมงานบาฟี่ตาย ขอลาไปก่อนนะพี่น้องแหละขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปช่องบาฟี่ตายเนาะ แล้วก็ขอให้ผู้ติดตามทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปหน้า